วันนี้จะพาทุกคนมาปลูกข้าวโพดใส่ที่ดินหิน ที่ดินนี้ขุดแทบจะไม่ลงแล้วนะทุกคนว่ามันจะปลูกได้ไหม จริงๆที่ดินอะไรถ้าเกิดเรามีความตั้งใจหรือว่าความขยันบวกเข้าไปนะคะทุกคนเราว่ามันปลูกได้นะ เพราะฉะนั้นมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะปลูกได้ไหมนะคะ ที่ดินแปลงนี้ สามสิบ ไร่แบ่งเป็นสัดเป็นส่วน แต่ส่วนนี้จะเป็นการทดลองปลูกข้าวโพด มันเป็นการขุด ดินสระขึ้นมาสระที่เราเลี้ยงปลากับเลี้ยงกบผสมปนกันไปอยู่ในนี้ในเนื้อที่เดียวกันนะคะ แต่ว่าในขอบสระนี้มันก็เห็นมันเป็นหินก็เลยจะลองขุดดินลงไป ขุดหินลงไป แต่มันเจอดินข้างล่างหน่อยหนึ่งว่ามันจะปลูกข้าวโพดได้ไหมวันแรกที่นึกขึ้นมาได้ โอ้นั่งนั่งเลี้ยงอาหารกบเสร็จมานั่งคิดว่าข้าวโพดก็มี ก็ลองเอาข้าวโพดมาลองปลูกขอบขอบสระดูเป็นอย่างไรนะคะ นี่ถุงข้าวโพดนะคะ ทุกคนลองมา
เราจะมาปลูกข้าวโพด เป็นข้าวโพด ข้าวโพดหวานในดินหิน มันจะขึ้นไหม เดี๋ยวมาลองดูนะทุกคน ไปปลูกกันเลยจ้า ที่ขุดไปอะ
ขุดก็แทบจะไม่ลง แต่ว่าเวลาปลูกข้าวโพดไม่รู้ว่ารากของข้าวโพดมันจะ ยั้งลึกลงไปหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นการทดลองนะ ลองผิดลองถูกการทำเกษตร เราก็ไม่ใช่คนทำเกษตรแต่ดั้งเดิมนะคะทุกคน เมื่อก่อนก็คือ เราเป็นแม่ค้าเนาะ แต่มาช่วงหลังๆอ่ะ ช่วงที่มันช่วงโควิดอ่ะ
ปลูก
เราเริ่มเข้ามาอยู่ในสวน แล้วก็ฝังตัวอยู่ในสวนก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ
ปลูกข้าวโพดในดินหิน
ทุกคน ปลูกนู่นมั่งปลูกนี่มั่งปลูกทุเรียนมั่งทำบ่อกบเนี่ย ตอนนี้ก็คือบ่อกบบ่อปลามันลงตัวแล้วก็เลยมองว่าเอ่อขอบขอบสระเราอะไรที่มันจะปลูกได้เราก็พยายาม แต่พอเห็นว่าดินมันเป็นหินก็เลยลองปลูกข้าวโพดนะ ที่ดินแปลงนี้หลักๆจริงๆแล้วเราก็ได้ของมรดกตกทอดมานะคะ ทุกคน เป็นของพ่อสามีเนาะ พ่อสามีนี่เขาเป็นคนจีนเนาะ เขาไม่ย้ายมาอยู่ที่อ่าประเทศไทยเราก็คือใช้ต่างด้าวนะคะ ทุกคน แล้วทีนี้ก็พอเขาไม่อยู่แล้วที่ดิน ตรงนี้มันก็ตกเป็นมรดกเนาะ ก็เป็นของลูกของเราอย่างนี้นะคะ คือคือเรามาเป็นสะใภ้เล่าให้ฟังนะคะ นี่ก็คือการที่เราได้มาอยู่ที่ที่นี่ได้ปลูกได้มาทำกินนะคะ ทุกคน แต่ที่ดินมันก็แพงขึ้นทุกปีทุกปีเนาะ ดินหินนะคะทุกคน ถ้าเรามันทำได้สมมติว่ามันปลูกได้ มันก็ปีนี้ปลูกได้ปีหน้ามันก็จะปลูกได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่บำรุง ไม่ดูแลไม่บำรุง หินมันก็ยังหิน แต่ที่เราสังเกตว่า เราเอาไม้แดง ไม้มะค่า ไม้พะยอม ไม้พะยูงมาปลูกนะ ในดินหินนะคะ แล้วก็ทีนี้ แล้วก็ทีนี้ก็ดินหินน่ะ มันใบไม้มันคุมใช่ไหม แล้วก็มันย่อยรู้สึกว่าหินมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้แข็งเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ แต่ อ่า พอมันมีต้นไม้อะนะคะ พอมันมีต้นไม้คุม แต่ตอนนี้ ที่มันเป็นหิน มันเป็นหินที่เราขุดจากบึงของสระเนี่ย ขุดขึ้นมาจากก้นสระนะ มันเป็นหิน ทีนี้ก็เลย เออ ปลูกข้าวโพดเผื่อมันจะได้คุมดิน นี่ก็คือการ คิดเองเออเองแล้วก็ทดลองเนาะ การทำเกษตรมันก็ไม่ใช่ว่าจะทำในทฤษฎีเนาะ มันต้องเป็นภาคปฏิบัติด้วยว่าเราปฏิบัติทำกับดินอย่างนี้ เราดูซิสังเกตดูปีสองปีมันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดมันได้ผลเราก็จะได้เอาพวกหญ้าเอาอะไรมาคลุมเพื่อให้มันย่อยสลายเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งดินนะ ตอนนี้มันมีแต่ก้อนหินเขาเรียกว่าก้อนขวดเนาะ หินมันเป็นขวดเป็น เป็นลูกหินเล็กๆๆๆกันนะคะ เออ เขาเรียกว่าก้อนขวดเนาะ ก็ปลูกข้าวโพดไปแล้วก็รดน้ำไปด้วยเนาะ อ่า ดินแปลงนี้อย่างที่พูดไปเนาะ สามสิบไร่ ก่อนหน้านั้นก็หาบไม้มา มาปลูกเต็มหมดในสวนเนาะ ก็จะมีไม้แดงมั่ง ต้นไม้ยางมั่ง ไม้พยอมมั่งอะไรอย่างเงี้ย ปลูกในสวน ในเมื่อมันเต็มแล้วเนื้อที่ตรงนี้สมัยก่อนเนี่ย เราจะเอาไว้ ตากยาง เขาจะขายยางแผ่นนะคะทุกคน ขายยางแผ่นเวลากรีดยางแล้วก็ก็เอายางมาตากแดด ที่ดินตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่ของการ ตากยางแผ่น แต่พอดีว่ามาช่วงหลังไม่ได้ทำยางแผ่น ก็เลยเอามาขุดสระ พอขุดสระเนื้อที่มันก็พอดีพอดีมันก็ไม่ได้กว้างมากนะคะทุกคน ความยาวของสระเรามันคือมันเป็นวงกลมแต่มันยาว อ่า ยี่สิบเจ็ดเมตรเนาะ ความกว้างนี้มันหกสิบเซน แล้วก็ความลึกมันแค่หนึ่งเมตร แต่พอเราใส่น้ำลงไปนะ น้ำในบ่อเนี่ยมันเก็บได้ตลอดเลยค่ะ ทีนี้สนุกเลยในการปลูกผัก ทีนี้เรามองว่าข้าวโพดก็เหมือนกันในการทดลองปลูกข้าวโพดอ่ะ มันจะต้องให้น้ำเนาะ เพราะดินหินมันก็ต้อง อ่า มันเก็บน้ำไม่ได้ มันก็ต้องให้น้ำ แล้วมัน มันไม่ได้ไกลเนาะ มันปลูกขอบขอบสระมันก็สะดวกด้วย พอปลูกเสร็จเราก็ให้น้ำไปพร้อมๆกันเลยค่ะทุกคน ก็วันนี้ก็ คงจะเล่าประสบการณ์นะคะ ว่าเป็นการทดลองปลูกข้าวโพด แล้วก็สวน สามสิบ ไร่ ปลูกทุกอย่างที่เรานึกขึ้นมาได้ก็ปลูก เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องปลูกอันนั้นอันนี้นะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะทุกคน การทำเกษตรแบบเราที่เราทำนี้นะ บางคนก็ อาจจะยังงงๆอยู่นะ เพราะว่าเราเป็นการเริ่มต้นเช่นกันนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อไป ก็มาลุ้นต่อไป ด้วยกันนะคะ ว่าข้าวโพดของเราปลูกในดินหินมันจะได้ผลผลิตหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ